Better now that you're away.
เออ
Morning teacher, how are you today? I'm fine, I'm okay.
อะไรไม่ได้ พี่สาย
ซ้ำ พี่สายกดได้
เอาไม้ไปเลยครับไม้
หนึ่งสองสาม
โอ้ยปูปูปูได้
สวัสดีค่ะโอ้โห ตกกระจายเสียงตัวเอง เฮ้ย เวลาใช้ไมค์แล้วเสียงมันเพราะขึ้นไหมป๊าป๊าเพราะมากเลยเหรอถ้าร้องเพลงอาจจะไม่เพี้ยนก็ได้นะวันนี้แม่จะมาร้องเพลงให้ฟังค่ะ
อืม
ไม่ใช่ค่ะถ้าแม่ร้องเนี่ยทุกคนจะตายหมดเพราะว่าเสียงเพี้ยนนะคะเราให้นักร้องเป็นแบบประจำคณะของเราเนี่ยคณะอะไรดีเนี่ยมีพริมปูพี่สายอ่าเหมือนเดิมวันนี้เราจะมาแข่งร้องเพลงอีกเราแข่งกันมาหลายครั้งแล้วนะ
คณะ ใช่ค่ะ
ครั้งนี้จะเป็น
วันนี้อะไรอีกคะ
แข่งร้องเพลงวิบาก คืออะไรคือก็จะกินหนมโกะไปด้วยร้องไปด้วยอย่างเงี้ย
เพลงร้องเพลงวิบาก เฮ้ย
ไม่ใช่ มันจะเป็นโจทย์โจทย์เดี๋ยวจะมีทั้งหมดสามหมวดหมวดแรกเนี่ยนะคะเราจะพูดคำมาคำหนึ่งแล้วก็ให้ร้องเพลงที่มีคำนั้นใครใครจะร้องก็ใครใครนึกออกอย่าเพิ่งร้องออกมานะต้องกดก่อน
อืม
ค่ะ
ใครกดจะให้คนนั้นร้อง
อ่า
แล้วเวลาร้องเนี่ยนะคะไม่ใช่แบบนู่มารีมีลูกแมวเมียวจบอย่างนี้ไม่ได้มันสั้นไปแล้วถ้าเกิดว่าพี่สายกดได้แล้วพี่สายงุงงิงงุงงิงอ่ะ
อ๋อมันจะต้องยาว
คนอื่นมีสิทธิ์ตอบ
ไม่ได้ผิดสองคนนี้มีสิทธิ์แย่งกันต่อแล้วก็ใครได้คะแนนไปอย่างนี้
กดปุ๊บกดปุ๊บร้องปั๊บนะฮะไม่ได้กดแล้วคิดนะ
กดปุ๊บร้องมาไม่ได้กดแล้วก็เอออะไรนะอะไรนะอะไรอย่างเงี้ย ตัดสิทธิ์ทันทีอ่ะอ่ะ
เห็นภาพเลย
เราจะตัดสิทธิ์ทันที
ให้คะแนน
คำแรกนะคะคำตัวนะคะ คำว่า กินข้าว มีเยอะมาก
กินข้าว
เดี๋ยว
มีเยอะ
มีเหรอครับบูกินข้าว
มีมีแม่เอามาแล้ว
เดี๋ยว กินข้าว
ทุกคำที่เอามามีคำนี้หมดมีเพลงนี่มีคำนี้หมด
กินข้าว
ร้องสิ
อ่ะข้ามไม้ข้ามไม้แล้ว
ข้ามไหม
รู้ป่ะ
ไม่รู้
ข้ามข้าม
อ่ะ ข้ามคำนี้ไปก่อนอ่ะโอ้โหเอ้ยคำต่อไปง่ายมาก
ข้าม โห
ใคร ใครโอ้โหใครนี่เยอะมากอ่ะ ร้องเลย
ใครจะอยากเป็น
โอ้
โอเค
ติดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร
ให้ไหมให้ไหม
อ่ากรรมการข้างหลังผ่านไหมผ่านไหม
ให้ผ่านไหม
ผ่าน
ได้ได้ได้
อ่ะ
ร้องไห้
ที่เธอเคยบอกฉันอย่าร้องไห้ อยู่ให้ได้ถ้าเธอไม่อยู่โปรดรับรู้เธอยังอยู่ในใจ
อ่ะ
ผิดผิดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขาเขาร้องเนื้อผิดไหมเหรอ
ผิดเหรอ
มันต้องพี่กระเทยบอกไหมเหรอ
อ๋อ
ฮะ
ถูกแล้ว
อ่าถูกแล้วถูกแล้ว
อ่ะคำว่าสาย
สาย
สาย พี่สายพี่สายพี่สายแล้วร้องเลย
เมื่อใดที่สายลมพั
อ่า
ด ดังมีความรักมาช่วยปลอบความเหงา ใจ
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษบ้าง
โอ้ยตายหนูตายแน่
แต่ว่ามันเป็นจะเป็นคำไม่ยาก
Sugar yes please
โอ๊ย คือผู้ชมนี่คือป่วนมากอ่ะคำต่อไปคำว่า good อ่ะพิมพ์
Good for you, you look happy and healthy, not me, if you even care to ask. Good for you, you're doing great out there without me. I can do better.
ไม่ได้ห้ามดื้อดื้อห้ามดื้อ
I've lost,
ดื้อ
I've lost my mind, I've spent the night crying on the floor of my bathroom. It's all the day to
เอาเอาเอากรรมการให้ผ่านไหมกรรมการ
ไม่ มันมีคำว่า good นะ
ไม่เอาไม่ได้
ไม่ผ่านไม่ผ่านดำน้ำเยอะเอาใหม่เร็ว
ห้ามดำน้ำเอาใหม่
นี่นี่
เอาแย่งกดได้
สองคน สองคน
ไอ้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเยอะเกินไป
ไม่รู้อ่ะ
ตื้อตื้อตื้อมันเยอะเกินไป
โอ๊ยจำเนื้อไม่ได้อ่ะ
อ่ะสองคนกู๊ดเร็วกู๊ดอะไร
โอเค
Good morning
Good morning, teacher. How are you today? I'm fine, I'm okay. Better now that you're away.
เออ
Morning, teacher. How are you today? I'm fine, I'm okay.
อะไรไม่ได้ พี่สาย
เธออะไรบ้าง
กรรมการให้ผ่านไหมกรรมการ
ไม่ให้
มันจบว่าอะไร
ให้เพราะว่ายาวแล้วใช่ไหม
กรรมการบอกผ่าน
เออเขาให้ค่ะ
จบว่าอะไรนะ
แต่แต่มันไม่มีตึ๊ดตึ๊ดไงเลยก็ให้ผ่าน
Better
อ่ามันไม่มีเติร์ดเติร์ด
อ๋อ เป็นคำว่า สงสาร
อะ
สงสาร
สงสาร
ยากเลย
สงสารแบบแซดเหรอ
เออไม่ใช่แซดแซดมันเศร้า
สงสาร
สงสารนี่
แป๊บหนึ่งนะ
ทำแล้วป้าคิดออกแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้สงสารนะไม่รู้อ่ะ
สงสาร
เพลงที่ป้าคิดออกเป็นเพลงโบราณใช่ไหม
เออมั้ง เติร์ดหมดเวลาผ่านข้ามไป
อ่ะคำต่อไป คำว่า ถาม พี่สายมาแล้วอย่าดำน้ำนะ ร้อง
จะถามเอาอะไร วันที่เธอมีเขาข้างกันข้างกายของฉันว่างเปล่า ให้ผ่านคืนโหดร้ายไปอีกคืน
อ่าพี่สายได้คะแนนภาษาอังกฤษกลับมาภาษาอังกฤษ
โอเค
ไม่ยากไม่ยาก คำว่า rain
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 อ๋อ รู้แล้ว
เงียบเงียบ
แป๊บนึงนะ
rain
ไอ้เนี่ยเนี่ย
เออ
เออมันนะคะ But I set fire to the rain, watch it pour as I touch your face.
ได้แล้วแต่
เดี๋ยวมีใครรู้จักเพลงนี้ไหม อ๋อจริงเหรอ
แต่จำท่อนต่อไปไม่เป็นแล้วอ่ะ
เปลี่ยน
ไอ้หนูร้องได้นิดเดียวอะแต่ว่ามันมีอะ
เปลี่ยนเปลี่ยน อ่ะ
อ่าพี่ตายอีกแล้วพี่ตายอีกแล้ว
รู้นะ
อ่ะ
ขอต่อหนูจำได้แล้ว
นึกนึกนึกเอาไว้นึกเอาไว้เผื่อพี่สายร้องดำ
เปลี่ยนไปเป็น
อ๋อ
ล้า
จริงด้วย
น รักจนหมดหัวใจ ถ้าเธอไม่คิดอะไรอยู่นะ ก็แค่ทำว่าฉันไม่เคยพูดไป
อ่ะ
อ่า
ต่อไปเอาภาษาอังกฤษบ้าง
อ่ะ
ง่ายง่ายคำว่า someone
โอ้โห มันมัน
หนูร้องได้นิดเดียวอ่ะร้องได้แค่นี้เองอ่ะเออเหมือนดังอะร้องได้แบบ
มันร้องได้แค่เนี้ย มันร้องได้แค่เนี้ย
ไม่ได้เลยเหรอ
อาผ่าน
เปิดเนื้อร้องได้ไหม
คำว่า blue blue
ยากมาก
ดีดาบูดาดาบูดีดาบู
อ่ะ
ดา
Blue blue sky and all <laughs> that I can see it just another lemon tree. I wonder how, I wonder why. Yesterday I told you about the blue blue sky and all that I can see it's just another lemon tree.
กรรมการกรรมการให้ไหม ให้
กลับมาภาษาไทย โอ้คำนี้นี่มันเจอเยอะมาก
อีกแล้ว
คำว่าลม ห้ามซ้ำเพลงเก่านะ
ลมมีเยอะมากนะป๊าป๊านะ
เอ้าพิมพ์
วอนสายลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปถึงฟ้าดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึงเธอลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง
อ่า
อ่าผ่าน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 
ได้ได้ ทะเล
โอ้โห
ถ้าวันหนึ่งเธออยากชวนไปเที่ยวทะเลกำลังหาผู้ชายที่เขาพร้อมจะไปว่าจะมีที่ say if you have to say เธอก็เธอได้ถูกชอบ
เออ เออ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวกรรมการว่าไงกรรมการ
ภาษาอะไร
ฟังรู้เรื่อง
ขอฟังคนอื่นก่อน
อ่าฟังคนอื่นก่อนอ่ะ
ไม่ใช่ปูอ่ะปูแล้ว
สองคนแย่งกดอ่าปวด
อ่ะอ่ะสองคนสองคนปู
ทะเล นั่นไงเห็นไหมหนูลืมว่า
อ่า
ทำให้ฉันกลัว อาจทำให้เธอ นั้นต้องลำบาก ไม่เห็นเป็นไร อย่าไปคิดมาก มันคงไม่ยากเพียงเธอจับมือฉัน
อ่าปูจ๋าได้ไป ไม่
ท้องฟ้า โอ้โห
โอ้โหมีเรื่องไหมเนี่ย
เร็วมากเลย
มองท้องฟ้าก็เห็นไม่
เอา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 พี่สายมาแล้วพี่สาย พี่สาย ได้ได้พี่สายเลยพี่สายเลยพี่สาย อ้าวพี่สายมาเร็ว
กดใหม่ได้
ให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดี
เออ
อ่า
ของหนูเนี่ย
และเรื่องไหนที่เธอในใจไม่มี
คิดสองเพลงรวมกันอะ
แค่มีสายลมอยู
ปู่เอ้ยกด
หนูคิดสอ่งเพลงรวมกันอะ
ก็คือฉัน
อ่า
พี่สายได้คะแนนไป
น้ำง่ายนะน้ำอ่ะ
โอ้ย
น้
ตีบอกได้แล้วตี
น้ำชอบพี่โชนค่ะ น้ำ
น้ำ
หยดน้ำตา ช้าลงหน่อยได้ไหม ขอให้เธอหันไปก่อน ให้เธอได้รู้ว่าที่แล้วมา
ลองด้วยความหวาดระแวงผิดป่าวะ
ไม่มีสักช่วงเวลาที่ฉันลืมเธอ
ถูกไหมถูกไหม อ่าสรุปคะแนน
พิมพ์ได้ห้าคะแนน
ได้หนึ่งคะแนน
เฮ้ยห้าเลยเหรอ
กูได้สอง
เอา
อ่ะพี่ชาย
ตาได้ห้าคะแนน
อ้าว
อ่ะยังไม่หมดยังไม่หมด
ำฮะ
นี่แค่เกมหนึ่งมีอีกหลายเกม
ปูไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวเราจะมีเกมสอง อันนี้จะไม่ยากเพราะว่าเราจะได้เห็นหน้านักร้องเลย
เย้
ยากและปกติฟังอย่างเดียวไม่เคยดูอ่ะ
เดี๋ยวนะมีโพยมา ดูนะ
บางทีรู้นะว่าอันเนี้ยเพลงนี้แต่ว่าไม่รู้ว่าของใคร
แต่ว่าไม่รู้คนนักร้องบางทีรู้ชื่อแต่ไม่รู้หน้าก็มี
ข้อแรกก็ยากเลยอ่ะข้อแรกนะคะเป็นฝรั่ง
โอ้ย
หนึ่ง สองสาม
เฮ้ยใครอะ
อ้าวอ้าว
ใครอะ
ใคร
อ่ะพี่พิม
All I want for Christmas is you.
โอ๊ย มาอะไรแครี่
มารายแครี
You da, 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 da. I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the present underneath the Christmas tree. I just want you for my own, more than you could ever know. เออแค่นี้ค่ะ
อ่าได้ได้ผ่าน
เขาก็จำอ่ะ
เออหนูตายแน่เลยอ่ะ
ข้อต่อไปไม่ยากคนไทยละคนไทย
โอเค
โอเคไม่รู้แล้ว
อ่ะต้องได้แน่นอนทุกคนขึ้นอยู่กับว่าใครจะกดได้ ป้าแนะนำว่ากดไปเลยหนึ่ง สองสาม พี่สายกดได้
เอาไม้ไปเลยครับไม้
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันปริ่ม เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ
อ่าง่ายง่าย
ข้อนี้ผู้หญิงคนไทย อ่า
I just wanna เป็นแฟน
ครับ
ไม่ใช่
เขาจะปวดเดี๋ยวเขาเพลงหายหมดหนึ่งสองสาม
ไม่ใครอ่ะไม่รู้จัก
ไอ้นี่ป่ะแป๊บหนึ่งนะ
ใครอ่ะไม่หนูไม่รู้จักรู้จักอ่ะไม่รู้จัก
อ่าไม่รู้จักด้วยพี่ตายไปเลยพี่ตายไปเลยอ่าพี่ตายเร็ว
อ่ะพี่ชาย
อ่ะเลิกเลิก
ซอมเบิงอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นลากันกับเขา เรื่องของสองเฮาสิ
คนนี้เหรอ
ไปได้บอกบ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาลอ อยากเป็นผู้สาวอาย
โอ้ เก่งมากพี่ตาย
นึกว่าพิมพ์น่าจะได้เพราะว่าหวานพิมพ์เพิ่งไปร้องคาราโอเกะแล้วร้องเพลงนี้หลายรอบ
จริงเหรอ
เขาไม่ได้ คนไทยผู้หญิง
คนไทย
ง่ายและได้ทุกคนแน่นอน แน่นอนทุกคนร้องเพลงเขาได้ขึ้นอยู่กับความเร็ว
งั้นหนูจะกดไปก่อนเลย
ยกเว้นครับไหม
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวนี้ยังไม่ได้ดูกดแล้วกดก่อนกดก่อน
อ่ะเปิดไมค์แล้วเลิกถือไมค์ร้องเลย
อ่ะ
อยากจะร้องดังๆพูดให้ใครต่อใครได้รู้ทั่วกันฉันจะร้องจะร้องให้ดังๆก็ฉันมันดีใจ ที่เธอมาบอกกันอยากจะตะโกนมันออกไป
อ่า
อ่า
ทำไมไม่บอกใบ้ละมันเล่นกดก่อนยิ่งจะเห็น
ก็แม่บอกได้ทุกคนหนูก็เลยกดไปก่อน
ไม่ใบ้ละคำเนี้ยใครก็ไม่รู้ละหนึ่งสองสาม
ปูจ๋า
โดดีดงดีโดดี
อ้าวครับมาเร็ว
ลง
ต้นโดนเต้นโตดีโดนมาเห็นหน้ามนต์จากเธอไปก่อน
เต้นโมเต้นมนเต้นโดดีดงดีโดดีดงเต้นบัวตรงมาลงเถอะลงทองเต้นโดดีดง
มาเห็นหน้ามัน
เถือกระมงมาถึงโมถึงโม
อ่าปูจ๋า แหมครับยังได้เลยเพลงนี้
ครับดีใจใหญ่เลยเพลงที่ขับสุดข้อต่อไปดูดีๆนะ อ่ะหนึ่งสองสาม
โอ้ย
เร็ว
I knew you were trouble when you walked in. Shame on me, and I know you were trouble when you walked in.
อ่าเพลง
ต่อไปคนต่อไป คนต่อไปเป็นคนไทยอ่ะคนไทยใบ้ว่าเป็นคนไทยหนึ่งสองสาม
พี่สายไปแล้วค่ะ
พี่ทรายไปแล้วอ่ะ
เพลงอะไรวะ
อ้าวไม่รู้ไม่รู้
กดไปแล้วงงเอาร้องเดี๋ยวนี้ร้อง
ลูกขอต่อลูกขอต่อ
หนึ่ง
เดี๋ยวนี้
สองสาม
อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนร้อนจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me จะเข้ามาเล่นเล่นกับใจ แบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause I'm a fine boy fine boy
นะพี่สายได้คะแนน
หนึ่งสองสาม
โอ้
ภาพจำยังชัดเจนเหมือนเดิมไม่ต่าง
ฮึ
ภาพเธอยังชัดเจนเหมือนเดิมไม่ต่าง
แบบ
เอาไม่ใช่น้อง
ใจเธอที่มีภาพเขาเข้ามาแทนคงแสนเลือนลางภาพจำของเรามันคงต่างกัน
อ่า
มันถูกไหมพี่สายมันแปลกๆอ่ะ
แค่แค่ตอนไออันแรก
มันมันสลับ
อ้าวกรรมการให้ไหมกรรมการ
มันสลับกรรมการให้ไหม
อ่ากรรมการให้โอเค
หนึ่ง สองสาม
โอ้
I wanna be where the people are.
มันก็เขียนอยู่ Little Mermaid อะ
I wanna see, wanna see them dancing, walking around those
ต้องต้องเอาเสียงแบบแพรรี่ด้วย
What they call it? Feet. Up where they walk, up where they run, up where they stay all day in the sun, wandering free. Wish I could be part of that world.
อ่า
อ่าโอเค
รู้สึกแพ้ไงไม่รู้อะ
ไป สองสาม พี่สายได้พี่สายอ่ะพี่สาย
พี่ตายไปแล้ว
ถ้าเราได้เจอ กันอีกสักวันอยากถามกอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่า ให้คำว่าเรายังคง เหมือนเดิม
อ่า
เอ อพร้อมมากพร้อมมาก
หนึ่งสองสาม พี่สายได้
ใครพี่ตายอีกแล้วพี่ตาย
พี่สายแย่งเอา
ตายพี่ตาย
โอเค
เร็ว
เอาเพลงเนี้ยถ้าเธอรักใครคนหนึ่ง
เพลงเยอะมาก
เธอเองจะรู้หรือเปล่า ว่ารักของเธอชั่วคราวหรือรักของเธอยาวนานกว่านั้น ถ้าเธอพบใครคนหนึ่ง ที่เธอให้ความสำคัญ
อ้าวพี่ตาย อ้าวเด็กจิ๋วแย่งเหรออ้าว
ชอบอยู่คนเดียวก็ไม่ถึงว่าชอบเธอคนเดียวมันไม่เก็ตยังไงก็เธอนั่นแหละเธอนั่นแหละแต่ชอบเธอแค่คน
โอเค
เอาผิดอ่ะ
เดียว ชอบ
อ้าวอ้าวอ้าวปูบอกไม่ใช่เหรอ
คนเดียว
ผิดเหรอ
ก็ไม่ถึง
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ้าว
เนื้อผิดเนื้อผิดอ่ะ
อ่ะปูไหมมีปูมีอ่ะปูด้วยเอาเร็ว
เอาไหมปัดไปแล้วปูแล้วแย่ง
เออ
คำว่าสายตาเธอหลอกฉัน
ชิงกัน
ผิด
ไหม
ผิดแล้ว
<laughs> อ่ะกรรมการแล้วกรรมการแล้ว
ถ้าเป็นแม่ไม่ให้พี่สายเพราะว่าร้องมายาวแล้ว
กรรมการพี่สาย
พี่สายเขาบอกว่ายากมากเป็นคนไทยแต่ยากมาก
โอ้ my god
ขอขอบอกว่าเป็นยุคมากกว่าไกลไปกับ
งั้นไม่กดแล้ว
เพลงเขาดังหนึ่งสองสามเด็กงงเด็ก
รู้จักไหม
ใครอ่ะไม่เคยเห็น
เขาร้องเพลงนี้หรือเปล่า
พี่ชายเองยังงงเลย
ใหม่
ใหม่ใหม่
คิดคิดแล้วแค้นสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไมทำไมต้องทำร้ายกันอย่างนี้เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูก็เลยดูดูนึกว่าเป็นคนดี
นะได้แล้ว
คนนี้เหรอควักหัวใจออกมา
ใช่ใช่ใช่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเพลงเขาเยอะจะตายอ่ะสรุปคะแนน
พิมพ์ได้ห้าคะแนน
พิมพ์แล้ว
ให้หนึ่งคะแนน
ปูจ๋านี่
อ่ะพี่สาย
พี่สายได้หกคะแนน
โอ้โหพี่สาย
พี่สายนำหนูมาเพลงหนึ่งแล้วอ่ะ
โอ้โห
ใจเย็นใจเย็นมีโจทย์ต่อไปใช่ไหมฮะ
อันนี้นะคะจะเป็นหลอกฟัง intro
โอ้โห
อ่ะพอ intro ขึ้นมา
หนึ่งสองหยุด
เอาแล้วนะพร้อมยังใคร
ใคร
ใครได้พิมพ์
พิมพ์
โอ้นี่เขาเป็นเพลงนี้เขาขึ้นเหนือ
เออ
ฝังตรึงใจในหัวใจยังห่วงหาคิดถึงเธอนานเท่าไรฉัน
เอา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 
ฝังตรึงใจนะเธอในหัวคิดถึงเธอ
เฮ้ยอะไรอะไรไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เราแยกกันก่อนก่อนอ่ะปู
เอาละ
โอ๊ยลืม
รักฝังตรึงใจในหัวใจยังห่วงหาคิดถึงเธอนานเท่าไร
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเอาเอาปิตตี้บอกไม่ใช่ปาร์ตี้บอกไม่ใช่พี่สายเลยพี่สาย
ลาฝังตรึงใจในหัวใจยังห่วงหาคิดคำ
เออ
ทุกครั้งที่อ่อนล้าแม้ไกลจนสุดฟ้ายังคงรอพบเธอ
อ่ะได้ได้ได้อ่ะ
อ่าพี่สายโอ้เด็กจิ๋วตากดได้ก่อนจำเนื้อไม่ได้
จำเนื้อไม่ได้อีกแล้ว
ใครกด
เฮ้ย
น้องพิม
พิมพ์
ตึงตึงแล้ว
ได้อยู่กับเธอแค่ตอนที่เธอคิดถึงกันฮะ
เออพี่พี่แล้วกดเลยกดเลยกดเลย
ใช่ไหมน่าจะใช่นะ
ฮะ
พยายามจะยิ้มให้เธอมันเคย
ไม่ใช่
ไม่ใช่อีกเอ้าปูไหมถ้าไม่ได้เดี๋ยวเปิดต่ออีกสองวิ
แม่ไม่รู้จักท่อนนี้หรือเปล่าคะ
แม่รู้เพลงนี้เร็วอ่ะเออต้องร้องถ้าไม่ร้องนับหนึ่งสองสามแล้วรอบต่อไปเลยนะหนึ่ง
เปิดตอนนี้หนึ่ง
หนึ่งสองสาม อ่ะ
มา
อ่ะหนึ่งสองสาม
มันไม่ใช่เส้นบางๆเหรอ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
แต่จำไม่ได้อ่ะ
เมื่อกี้พิมพ์ร้องเพลงอะไรมา
ใช่
เส้นบางๆ
อ๋อเหรอถูก
ใช่
แกมุน นะ
ก็บอกแล้วว่าแม่ไม่รู้จักคนแรกอ่ะ
ไอ้ร้องใหม่ ไอ้จิ๋วร้องใหม่ไอ้จิ๋วร้องใหม่
ได้อยู่กับเธอแค่ตอนที่เธอคิดถึงกันหนูบอกแล้วไม่เป็นตัวแรก
อ๋อใช่ใช่ใช่
อ่ะร้องสิร้องร้อง
ลองท่อนฮุกเลยอ่ะ
อ่ะท่อนฮุกเลย
แค่เส้นบางๆที่ฉันไม่เคยจะข้ามมันได้เลยเป็นได้แค่คน ใกล้ๆเธอ แต่ไม่สามารถเรียกว่าคนรัก
ถือว่าผ่านผ่านผ่าน
ตอนแรกขึ้นมาไม่รู้จักคนแรก
หมู
ใครอ่ะ
ตอนนี้ก็ดี
น้องพิมพ์
เดี๋ยวน้องพิมพ์เหรอ
ขึ้นแล้วไม่ได้คิดถึงเธอทุกครั้งที่ตื่น
เพลงอะไรอ่ะบอกก่อน
หยดน้ำตาของโฟอีฟอืม
อ๋อ
ท่อนฮุกเลยท่อนฮุกเลย
หยดน้ำตาช้าลงหน่อยได้ไหม ขอให้เธอหันไปก่อน และอยากจะร้องค่อยร้องให้หมดใจน้ำตา ช้าๆลงหน่อยเพราะว่าฉันยังไม่กล้า ให้เธอได้รู้ว่าที่แล้วมา ไม่มีสักช่วงเวลาที่ฉันลืมเธอ
อ่า
ถูกไหม ถูกต้องโอเค
ต่อไปต่อไป
อ่าพี่สาย
หยุดคิดแบบนี้
ง่ายอ่ะอันเนี้ย
หยุดคิดเลย รู้สึกดีทั้งที่เป็นแค่เพื่อนกัน หยุดไว้แค่นี้ หยุดไว้เลย ได้โปรดเธออย่าเล่นเกินไปกว่านั้น
ได้ได้ได้แล้ว
อ่าถือว่าได้ได้แล้วได้แล้ว
เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อน
โอเค
อ่าถูกต้อง
เพลงอะไรอ่ะไม่รู้
โอ้โห
ได้เหรอจิ๋ว
หนูไม่รู้
อ่ะอ่ะอ่ะ
ดึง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 
ร้องเลย
ดึงดึงดึงวันนี้ในปีที่เราได้ใช้ชีวิตด้วย
ไม่รู้จักอ่ะ
เพลงอะไร
กัน รักแรกจะจำได้ไหม
รักแรก
ไม่รู้จักอ่ะ
อะไรที่เราเคยผ่านยิ้มและหัวเราะด้วยกัน ทะเลาะกันบางครั้งแต่มันก็ดีเธอว่า
อ่าได้เพลงนี้นะถ้าพิมพ์ไม่ได้ก็แย่ละอ่าต่อไปต่อไปอันนี้ต้องร้องได้ทุกคนนะ
ได้
โอ้โห
เฮ้ยอะไรแค่ฮือ
เพลงเลือดกรุ๊ปบีไงคะ
เลิกกูปี
จริงเหรอ
จริงเหรอ
ใช่
อ้าวอ้าวขึ้นต้นไม่ถูก
เออต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งหรือเป็นเพราะเราเกิดมาในเดือนประจำคนโสดอยู่ใช่ไหม หรือเป็นเพราะเลือดกรุ๊ปบีหรือเปล่า ต้องเปลี่ยนเบอร์โทรสักทีหรือเปล่า ขอแค่ให้ฉันมีคนมารักหน่อยได้ไหมไม่โสดอีกแล้วได้เปล่า
นะถูกต้อง
อะไร
อะไรเด็กจิ๋ว
ฉลามนะชอบงับคุณ ส่วนผมนะชอบคุณงับแต่ว่าผมแค่หลงรักคุณ ไม่เคยเป็นมาก่อนง่ายอ่ะถูกใจเธอคนนี้นะดู Baby only you แค่เธอมองมา
ถูกไหมแคมูลถูกต้องอ่ะพา
ไม่ใช่
อ่ะเอายากยากบ้างดีกว่า
เออ
ได้
แค่นี้คุณแม่
ให้แค่นี้ไม่มีใครได้ใช่ไหม
เพลงสากลแน่เลย
ไม่ใช่หนึ่งสองสาม
เอ้าอะไรอ่ะ
บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหก
โอ้ยเพลงโปรดนัชชา
ฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าขอให้ฝนมันตก
ไม่แพ้หนูไม่รู้จัก
ตกแห้งแห้งให้มันแตงเป็นหน่วยตกกล้วย
โอ้ยเก่งอ่ะ
โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้
เอ้ยเพลงโปรดนัชชาไง
โจอี้นะหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
มันมีหลายเพลงนะที่ขึ้นแบบเนี้ย
เอ้าอ่าลองดู
ตึกตึกตึกโต๊ะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ว่าเพลงนี้หรือเปล่าอ่ะ
ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใครนะครับ
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เอาเร็ว
หนึ่งสองสาม
ไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่
มันเหมือนเดิม
มันก็เหมือนเดิม
มันเหมือนเพลงเก่าอ่ะ
อ่ะปูปูปูเพลงอะไรอ่ะ
ดอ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 
ป่าดาวมันมีห้าขาแต่ว่าเธอน่ะมีสองใจแต่ฉันเท่าไรก็งอกใหม่หวังว่าคงเข้าใจกันป่าดาวมันมีหลายขาเหมือนกับเธอที่มันสองใจ
เฮ้ยผิดลองเนื้อผิด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้ได้ได้ให้ให้ปูจ๋าได้
อ่านนะหนึ่งสองสามพิมพ์
ตึงตึง
เราไม่ได้
เอเอเอ A B C Do Re Mi 만큼 착했던 나 쑥 눈빛은 수평했지
ถูกไหมพี่สายฟัง
나니까 난 파란 너를 들어 날아가 젖지로 주는 네 몫이니까 팔자
ถูกแล้วค่ะว่ามันคือเพลงนี้โอเค
อ่าผ่าน
ของทีซูนี่ว่าพี่สายน่าจะต้องได้แต่ว่าแย่งไม่ทันใช่ไหม
มันมันร้องไม่ได้
แล้วมันก็ร้องไม่ได้ด้วย
เนื้อเกาหลีอ่ะ
มันเป็นเนื้อเกาหลี
ก็ป๋าหมอยเอาเกาหลีอ่ะต่อไปป๋ารู้ยังป๋ารู้ยัง
อะไรอ่ะ
รู้
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอเอาความรักฉันมาผูกไว้ให้ในหัวใจเธอมีแต่ฉัน
อีกคะแนนอ่ะพิมพ์ได้โอเค
อ่าข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้าย
อีกอ่ะ
ข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายเดี๋ยวข้อสุดท้ายนี่นะ
ยากอ่ะ
เออหนูก็แพ้อยู่ดีอ่ะ
เดี๋ยวจะเอาเพลงที่ดังๆเลย อ่ะ
เฮ้ย
อ่านใบ้ให้
ลำโพง
เป็นเพลงไทย หนึ่งสองสาม
โอ้ยปูปูปูได้
ให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจและลองนึกด้วยหัวใจไม่มีวันทำเธอเสียใจ
อ่าได้คะแนนไปแล้ว
พิมพ์ได้เจ็ดคะแนน
โอ้โห
ปูได้สองคะแนน
ปูสอง
พี่ชายได้สามคะแนน
อ้าวเพราะฉะนั้นสรุปรวม
รวมพิมพ์ได้สิบเจ็ดคะแนน ปูรวมได้ห้าคะแนน
โอ้โหปูจ๋า
สิบสี่คะแนน
อ่าเด็กจิ๋วชนะไป อ่ะน้องๆโหวตกันหน่อยอยากให้แข่งเกมร้องเพลงอะไรต่อไปเชิญได้เลย
ช่วย create
อยากร้องแบบไหน
มาได้นะเราก็คิดไม่ค่อยจะออกแล้วโอเคอ่ะลากันไปก่อนค่ะ
บ๊ายบาย